ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คนไทยทั้งประเทศ ต้องมีความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์เจ้าพระบรมวงศานุวงศ์แห่งราชจักรีวงศ์ วันรุ่งพรุ่งนี้เป็นวันตรงกับในอดีตว่าเป็นวันจักรีเป็นวันที่องค์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชพระองค์สถาปนากุ้งรัตนโกสินทร์ในปีพุทธศักราช 2325 แล้วหลังจากนั้นไม่กี่วันคือวันที่ 21 เมษายน ปีพุทธศักราช 2325 มีการนำเสาพระหลักเมืองลงสู่ก้นหลุมคือเสาพระหลักเมืองที่อยู่ข้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามอยู่ข้างกระทรวงกลาโหมนั่นแหละครับนี่เป็นจุดสำคัญของการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ที่เรานั้นต่างเป็นลูกหลานไทยที่ต้องสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระมหากษัตริย์ศึกต่อมาได้ปราบดาภิเษกเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พระองค์ทรงกำศึกกับเจ้าพญาสุรสีในสงครามเก้าทัพ และทำให้ไทยนั้นผ่านโพยภัยด้วยพระบารมีของพระกษัตริย์ผมได้เดินทางในหลายประเทศและได้เห็นว่าประเทศต่างๆที่เคยมีกษัตริย์และบัดนี้ไม่มีประเทศเหล่านั้นเป็นประเทศที่เหี่ยวแห้งดูหงอยเหงาแม้จะมีปราสาทพระราชวังให้คนไปเยี่ยมชมก็เป็นไปด้วยไม่มีชีวิตและวิญญาณ เพราะฉะนั้นวันนี้ประเทศไทย คนไทยมีบุญเหลือเกินที่มีองค์พระกษัตรายังอยู่คู่กับอาณาจักรไทยมีพระองค์เป็นศูนย์กลางของปวงชนชาวไทยจึงอย่าลืมที่จะระลึกนึกถึงน้อมบุญกุศลถวายนี่เป็นสิ่งที่อยากฝากบอกจากใจที่ผมได้บอกได้กล่าวเนี่ยผมทำอย่างนี้มาตลอด ประการแรก ก่อนนอนสวดมนต์ไหว้พระน้อมระลึกนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ พระมหากษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์และมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์อื่นๆที่ทรงมีพระคุณอันประเสริฐต่อปวงชนชาวไทยตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันพร้อมกันนั้นก็น้อมดวงจิตอุทิศบุญกุศลที่เราได้สร้างโดยตั้งดวงจิตว่าข้าพุทธเจ้าเคยสร้างบุญสร้างกุศลแต่ชาติภพในปางใด ขอน้อมอุทิศบุญกุศลทั้งหลาย จงสำเร็จแด่ดวงพระวิญญาณของอดีตบุรพกษัตราบุรพกษัตรีและน้อมบุญกุศลถวาย แด่องค์พระมหากษัตริย์ในรัชกาลปัจจุบันพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์หวังว่าถ้าใครได้ระลึกนึกคิดอย่างนี้จะเป็นมงคลหนักหนาต่อชีวิตที่อยู่ภายใต้พระบารมีแห่งราชจักรีวงศ์จะบังเกิดความสุขความเจริญด้วยทุกคนทุกท่านตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
โพลิพัทจัดให้